พร้อมนะคะ
ตอนนี้เป็นการแข่งกีฬาเชียร์บอลของผู้หญิงนะคะ
เดี๋ยวพี่ต่ายเตรียมตัวนะคะนัดหน้า อะไรแพงเหมือนกัน
แชร์บอลแชร์บอล
พร้อมหนึ่งสองสาม เออ
เออ
เอาเอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ฟาวฟาวฟาว ฟาวสีเขียวได้ค่ะ
แชร์บอล
ถ้าเกิดฟาวสีเขียวชูดเลยว่าได้ลูกหรือเปล่า
เออ
ชูดเลยสีเขียวชูดเลยอ่ะ อ่ะ ชูดเลยชูดเลย อ่ะพร้อม ชูดเลยชูด ชูด
ว้าว
สองมือ ถือว่าไม่ได้ กลับไปให้สีเหลือง
เอาแต่สองมือก็ไม่ได้
พี่โบมนะต้องใช้สองมือนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อใช่สอง
ต้องใช้สองมือนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อจับถือตะกร้าทั้งสองมือ
เออ
มือเดียวไม่ได้
จาน
อ่ะโยนเล่นเลยโยนเล่นเลย
ตลก
โยนเล่นเลยเราเราไม่ต้องจริงจังไม่ต้องเครียด ไปไป เออ ไป สีเหลืองส่งค่ะสีเหลืองส่งไป ไปไปส่งมา เออ ออกค่ะ
มันต้องให้คนตัวสูงอยู่ชุด
ต้องเอาคนที่คล่องคล่อง
คนตัวสูงอะต้องมาอยู่ตรงนี้ รอชุด
ลงเลย
เล่นแล้วนะเล่นแล้วนะ
โอ้
ยัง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 ไม่ลง ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ สีเขียวหนึ่งคะแนน ใครนับคะแนนหน่อยดิสีเขียวหนึ่งคะแนน สองต่อ อ้า สีเขียวสองคะแนน สีเขียวสองแต้มค่ะ เรารักการเล่นกีฬาค่ะ ได้ค่ะมาแล้วต้องไปไปไป
เออ อันนี้เป็นแข่งแชร์บอลผู้หญิงนะคะ
เริ่มครับ โยน
อ้าว
สีเหลืองหนึ่งคะแนน
เออ โอ้ เอ้ย เอ้ย
เล่นเร็วนะคะเล่นเร็ว
เออ
พี่จ๊อบ
โอ้ย โอ้ย
สี่หนึ่ง
โอ้ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย โอ้
ตามหนึ่งคะแนนนะคะ
โอ้ย
สีเขียวชนะ
โอ้ย
สีเขียวชนะค่ะ
สีเขียวชนะนะคะ
สีแดง